เอวบางเหลือ สิบเก้า นิ้ว แบนราบเทียบเท่า เอ สี่ ค่าตัวที่ฝรั่งเศสใหม่ดาวิกา เดินสับให้ต่างชาติดู ถูกเทียบชมพู่ ใครสวยกว่ากันเรียกว่ายังคงฮอตไม่ส่างเลยจริงๆ สำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกา ที่ถึงแม้พักหลังๆ งานด้านการแสดงจะไม่ค่อยมีให้เห็น แต่ถ้าเป็นเรื่องของพรีเซนเตอร์แล้ว นับไม่ถ้วนก็ว่าได้ จนล่าสุดได้เกิดกระแสเมาท์ขึ้นมาว่า เมื่อซุปตาชมพู่อารยาแต่งงานแล้ว สาวใหม่นี่แหละจะมาเป็นตัวแทนรับช่วงต่องานทุกอย่างของสาวชมเอง พอมีโอกาสได้เจอตัวใหม่ดาวิกา เจ้าตัวจึงได้ออกมาชี้แจงทันทีว่าไม่มีใครสามารถมาแทนที่ใครได้ ส่วนตัวตนมั่นใจสาวชมพู่ยังคงเป็นดาวค้างฟ้าอย่างนี้ต่อไป และหลังจากกลายเป็นนางเอกร้อยล้าน สาวใหม่ก็มีผลงานให้เหล่าแฟนคลับได้ติดตามกันอยู่ตลอด สำหรับค่าตัวของสาวใหม่นั้น หากเล่นละครเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอน ส่วนค่าโฆษณาประมาณ แปด ล้านบาทต่อชิ้น และออกอีเวนต์อยู่ที่ สองแสน บาทต่อครั้ง และล่าสุดเพราะถูกทักเรื่องความผอมอยู่บ่อยๆ สำหรับนางเอกสาวเอวบาง ใหม่ดาวิกาโฮเน่ และนับวันก็ยิ่งดูผอมลงเรื่อยๆ จนหลายคนมองว่าใหม่ดาวิกาคลั่งผอมโดยล่าสุดใหม่ดาวิกานั้นได้ออกมายอมรับว่าตัวเองผอมจริงๆ แต่มีเหตุผลที่ต้องผอม ซึ่งใหม่ดาวิกาได้พูดเรื่องนี้ลงในช่อง YouTube ของตัวเอง ดาวิกา Channel กับตอนที่ตั้งหัวข้อไว้ว่า ดาวิคลั่งผอมจริงหรือ ซึ่งเริ่มต้นคลิปใหม่ดาวิกาก็เอ่ยปากเลยว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยที่เป็นห่วง แล้วก็จะเฉลยด้วยว่าทำไมถึงดูซูบลงผอมลง เพราะว่าใหม่ตั้งใจลดน้ำหนัก เพราะว่าเรื่องงานต้องรับบทนี้เพื่อให้เห็นความแตกต่างให้อินกับตัวละคร และตอนนี้ก็ปิดกล้องไปแล้ว และตอนท้ายใหม่ดาวิกาได้วัดเอวโชว์ว่าตอนนี้เอวเท่าไหร่แล้ว หลังจากปิดกล้องจากเอว ยี่สิบสอง ตอนนี้ขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่ แต่ก็กลับมา healthy กินดีอยู่กินสารอาหารครบ เพื่อจะให้สุขภาพแข็งแรงด้วย